4. โสณทัณฑสูตร ว่าด้วยพราหมณ์ชื่อโสณทันทะ เรื่องพราหมณ์และคหบดีชาวกรุงจำปา ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในแคว้นอังคะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500รูป เสด็จถึงกรุงจำปา ประทับอยู่ใกล้สระโบกขรณีคัดครา สมัยนั้น พราหมณ์โสณ ทันทะปกครองกรุงจำปา ซึ่งมีประชากรและสัตว์เลี้ยงมากมาย มีพืชพันธุ์ธัญญาหารและน้ำหญ้าอุดมสมบูรณ์ เป็นพระราชทรัพย์ที่พระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธพระราชทาน ปูนบำเหน็จให้เป็นพรหมไทย พราหมณ์และคหบดีชาวกรุงจำปาได้ฟังข่าว ท่านพระสมณะโคดม เป็นศากยบุตรเสด็จออกผนวดจากศากยะตระกูล เสด็จจาริกไปในแคว้นอังคะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500รูป เสด็จถึงกรุงจำปาโดยลำดับ ประทับอยู่ใกล้สระโบกขรณีคัดคราในกรุงจำปา ท่านพระโคดมนั้น มีกิตติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้พระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค พระองค์ทรงรู้แจ้งโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก และหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ด้วยพระองค์เอง แล้วทรงประกาศให้ผู้อื่นรู้ตาม ทรงแสดงธรรมมีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง และมีความงามในที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะ และพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน การได้พบพระอรหันต์ทั้งหลายเช่นนี้ เป็นความดีอย่างแท้จริง ต่อมาพราหมณ์และคหบดีชาวกรุงจำปา ออกจากกรุงจำปาเดินรวมกันเป็นหมู่ ไปยังสระโบกขรณีคัดครา สมัยนั้น พราหมณ์โสณทันทะพักผ่อนกลางวันอยู่ณปราสาทชั้นบน มองเห็นพราหมณ์และคหบดีชาวกรุงจำปา ซึ่งล้วนออกจากกรุงจำปาเดินรวมกันเป็นหมู่ ไปยังสระโบกขรณีคัดครา จึงเรียกอำมาตย์ที่ปรึกษามาถามว่า พ่ออำมาตย์ พราหมณ์และคหบดีชาวกรุงจำปา ออกจากกรุงจำปาเดินรวมกันเป็นหมู่ ไปยังสระโบกขรณีคัดคราทำไมกัน อำมาตย์ที่ปรึกษาตอบว่า ท่านขอรับ พระสมณโคดมเป็นสักยบุตร เสด็จออกผนวดจากสักยะตระกูล เสด็จจาริกอยู่ในแคว้นอังคะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ประมาณ500รูป เสด็จถึงกรุงจำปาโดยลำดับ ประทับอยู่ใกล้สระโบกขรณีคัดคราในกรุงจำปา ท่านพระโคดมนั้น มีกิตติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจารณะ เสด็จไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค คนเหล่านั้นพากันไปเฝ้าท่านพระโคดมนั้น พราหมณ์โสณทันทะกล่าวว่า พ่ออมาตย์ ถ้าอย่างนั้น ท่านจงไปหาพวกพราหมณ์และคหบดีชาวกรุงจำปา ครั้นแล้วจงบอกอย่างนี้ว่า ท่านขอรับพราหมณ์โสณทันทะพูดว่า ขอท่านผู้เจริญทั้งหลายจงรอก่อน พราหมณ์โสณทันทะจะไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดมด้วย อมาตย์ที่ปรึกษารับคำของพราหมณ์โสณทัณฑะแล้ว เข้าไปหาพวกพราหมณ์ และคหบดีชาวกรุงจำปา ครั้นแล้วก็บอกว่า ท่านขอรับ พราหมณ์โสณทัณฑะพูดว่า ขอท่านผู้เจริญทั้งหลายจงรอก่อน พราหมณ์โสณทัณฑะจะไปเฝ้าพระสมณโคดมด้วย ความเป็นผู้ดีของพราหมณ์โสณทัณฑะ เวลานั้น พราหมณ์ต่างถิ่น500 คน มีธุระเดินทางมาพักอยู่ในกรุงจำปา พอได้ฟังว่าพราหมณ์โสณทัณฑะ จะไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดมด้วย จึงพากันเข้าไปหาพราหมณ์โสณทัณฑะแล้วถามว่า ท่านโสณทัณฑะจะไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดมจริงหรือ พราหมณ์โสณทัณฑะตอบว่า ใช่ เราคิดจะไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดม พวกพราหมณ์ห้ามว่า ท่านโสณทัณฑะอย่าได้เข้าเฝ้าพระสมณโคดมเลย ท่านโสณทัณฑะไม่ควรเข้าเฝ้าพระสมณโคดม ถ้าไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดม เกียรติยศของท่านโสณทัณฑะจะเสื่อมเสีย เกียรติยศของพระสมณโคดมจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้ ท่านโสณทัณฑะ จึงไม่ควรไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดม พระสมณโคดมต่างหาก ที่ควรเสด็จมาหาท่านโสณทัณฑะ เพราะว่า ท่านโสณทัณฑะ เป็นผู้ที่มีชาติกำเนิดดีทั้งฝ่ายบิดาและฝ่ายมารดา ถือปฏิสนธิบริสุทธิ์ดีตลอด7ชั่วบรรพบุรุษ ไม่มีใครจะคัดค้านตำหนิได้ เพราะอ้างถึงชาติตระกูล ด้วยเหตุนี้ ท่านโสณทัณฑะจึงไม่ควรไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดม พระสมณโคดมต่างหาก ที่ควรเสด็จมาหาท่านพระโสณทัณฑะ อันหนึ่ง ท่านโสณทัณฑะเป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก เป็นผู้คงแก่เรียน ทรงจำมน รู้จบไตรเพทพร้อมทั้ง นิคันทุศาสตร์ เกตุพศาสตร์ อักษรศาสตร์ และประวัติศาสตร์ รู้ตัวบทและไวยากรณ์ ชำนาญโลกกายตศาสตร์ และลักษณะมหาบุรุษ เป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใส มีผิวพรรณผุดพองยิ่งนักดุจพรหม มีกายดุจพรหม มีโอกาสที่จะได้พบเห็นยากนัก เป็นผู้มีศีล มีศีลที่เจริญประกอบด้วยศีลที่เจริญ เป็นผู้มีวาจาไพเราะสุภาพ ประกอบด้วยถ้อยคำอ่อนหวานอย่างชาวเมือง นุ่มนวลเข้าใจง่าย เป็นอาจารย์และปาจารย์ของหมู่ชน สอนมนต์แก่มนุษย์300 คน เหล่ามนุษย์ผู้ต้องการมนต์จำนวนมาก จากต่างทิศต่างชนบท พากันมาเรียนมนต์ ในสำนักของท่านพระโสณทันทะ ท่านโสณทันทะเป็นคนแก่ คนเฒ่าเป็นผู้ใหญ่ มีชีวิตอยู่หลายรัชสมัย ล่วงการผ่านวัยมามาก ส่วนพระสมณโคดมเป็นคนหนุ่ม บวชตั้งแต่หนุ่ม ท่านโสณทันทะ เป็นผู้ที่พระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธ และพราหมณ์โปครสาติสักการะ เคารพ นับถือ บูชา นอบน้อม ท่านโสณทันทะปกครองกรุงจำปา ซึ่งมีประชากรและสัตว์เลี้ยงมากมาย มีพืชพันธุ์ธัญญาหาร และน้ำหญ้าอุดมสมบูรณ์ เป็นพระราชทรัพย์ที่พระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธ พระราชทานปูนบำเหน็จให้เป็นพรหมไทย ด้วยเหตุนี้ ท่านโสณทันทะจึงไม่ควรเข้าเฝ้าพระสมณโคดม พระสมณโคดมต่างหาก ควรจะเสด็จมาหาท่านโสณทันทะ